ปู ปลาติ้ง เช้านึงก็ เดี๋ยวตัวเปล่า
พอกินแล้ว
กับลุยเลยตอนนี้อย่ามากับ
ผ้าเบอร์รอดแล้ว
วิธีทองตุงกับมุนเสน่ห์บ้านทุ่ง พุทธเจ้ากับ เนี่ยลูกปาม พอได้อยู่กับ สดวันนี้ก็ ลงไปกิน ในน้ำเลยนะครับ ใช่วัวหั่นลูกละเอียดครับ แล้วก็ ลูกปาล์มตีแตกๆไปเนี่ยนี่ กับตีแตก กุ้งจะโฉบ
ได้เติบอ่ะนะ
นี่ครับ มันข้าวไปกินกุ้งนะวะ เพราะว่า มันกรอบกุ้งปลาติ้งเหรอนี่ข้าว ปลาเลย ยังเกล็ด
อะไรเพือก
ไป ครับ แต่เจ้านึงก็ ดักที่แกง แต่วันนี้เดี๋ยวพาไปทำกุ้งทอดกันครับ เดี๋ยวไปพบกันที่กลางสตูดิโอกลางทุ่งครับไปครับ สุดรวยนะ ไม่ใช่คนเนี่ยใบเล็บครุฑนี่สุดรวยวะ ไหนกูรอจะขึ้นนะ
ไม่ได้หลอน
เราพวกกบ
ได้กินแต่เดี๋ยว ปัดว่าก่อนนะครับ
เดี๋ยวห้องนี่นะเดี๋ยวคนที่พวกกบเดี๋ยว ครับพาท่านผู้ชมมาพบกับเมนูบ้านๆพื้นบ้านแต่เล็กครับ ทอดกุ้ง ไอ้กุ้งทอดวันนี้เราได้ใบเล็บครุฑกับ สุดรวย ที่ว่าใส่ใบเล็บครุฑใส่มากนิดนะเพราะว่ากุ้งได้ไม่มากุ้งมันนิดนึง ถึงไส้นี่ให้หมากอีกอ๋อเล็บครุฑนี้เราจะเด็ดนะ ทีหลังก็คว้านเขาจะเด็ดเป็นใบเป็นนี่
เด็ดเป็นก็ควันเลยเด้อ
ครับเดี๋ยวพาไปผสมกับแป้งของเรานี่เป็นสูตรโบราณแต่แรกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไม่ใช่แบบแป้งทำแบบมันสมัยตอนนี้ เราจะทิ่มเครื่องใจ ไข่ใจหัวหอมใจหัวเทียมแล้วก็พริกไทย แล้วก็ติดข้าวบันไดคือขี้มิ้นครับ
จับรูใบกรูดกันไรร้อยจับรูน
อันนี้ควันใบกรูดเสร็จเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่ว่า เราจะใช้ใบจับพลูก็ได้นะใช้ใบจับพลูก็ร้อยกับใบกรูดนี่ก็ได้
ให้ร่วมมันก็ได้
แล้วแต่ชอบครับ ครับพร้อมหลายแป้งครับ เราใส่แป้งข้าวเจ้า ลงมาเลยครับ เอาน้ำลงเลยครับใส่น้ำเย็นนะครับนะ เคล็ดลับของการใส่น้ำเย็นคือ
ทำให้มันกรอบค่ะ
ครับน้ำปุ่นไร้ครับ ใส่น้ำเย็นแล้วก็น้ำปุ่นไร้ลงไปละลายกับแป้ง ข้าวเจ้า ถ้าเราใส่ไอ้แป้งกรอบลงไปด้วยเนี่ย
ได้ผสมแป้งกรอบด้วย เพิ่มรสชาติ พอได้กี่มิลแต่ได้เลยแต่เดี๋ยวมันเปลี่ยนมันไม่ใช่เรื่องนะมันแดงนะ
มันจะ
นั่นเด็กก็คนเด็กไม่โตกันมาก็เมื่อกี้มี
ครับใส่ไข่ไก่ไปสัก ฟองครับ สามก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ ครับใส่ไข่ไก่ไปเลยครับอย่าลืมใส่ใจครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะละกะ โดยจ้า
ร้อยเครื่องที่ทิ่มไว้เนี่ยแล้วครับ ไข่ขี้มินหัวหอมหัวเทียมพริกไทยครับ
ปรุงรสด้วยน้ำตาล
ตามชอบนะชอบหวานมากหวานน้อยก็เล่พอประมาณครับ
วันเรา ถ้าว่า
แป้งไม่โลแต่ก้นถ้ามันหวาน
ครับตามด้วยใบมะกรูดครับ
ละเอก ทิม
ครับ เนี่ยครับ ใบมะกรูดครับ ลงเลยครับ กุ้งทอดนี่เราเรียกว่าเต่าๆนี้ผมไล่เลยมันได้มากอะนะ ทอดกินกันไม่ก็ว่า10 บาท 7 บาทนั่นก็7 บาท 10 บาทเลย
ลูกไม้เรา
ครับเมื่อไหร่แป้งครับใบหลกจุดเสร็จแล้วครับ ลงกุ้งไปเลย วันนี้เราจ่ายกุ้งหน้านะ กุ้งเดียวดักไส้ทุกวันนะครับแต่ว่าแล้วเรือไม่อดนี่ฮะทุกวันบ่ได้กิน
ต้มมันไม่รู้กี่วันหรือไม่ได้ไหม
โอ้วันหนึ่งวันนี้วันหนึ่งก็วันถ้วยร่องถ้วยเล็ก
3 วันนี่
ปลวกมันทำอะไรเลย
วันหนึ่งก็7 ขีดได้
ได้กุ้งมังได้ปลาไหลมังได้ปลาทิ้งมัง
ดีเอาจ้ากิน ได้ปัวจ้ากินไม่เอาแล้วนะ
แรงจังมันเบานี่บ่ที
อดกันนานอดไหมอะ
ในปลอบตั้งทานะ
ตั้งเลยตั้งเลย
ลงน้ำมันเลย
ไปแต่น้องกันนั่น
ลงน้ำมันเลย พระพรหมโทษค่ะ
ฮะ เราจะมันทุ่งกันหรือ
มันทุ่งค่ะ
อ๋อจะมันมาเลย มันโทกว่าบ้านเรามันมาเลยอัน
ใช่ใช่กล้องโต๊ะไว้ก่อนจะไม่นี่
พอเห็นบูนูไปป้ารถยนต์ไปเติมมันก็ว่าโต๊กมันตามมาเลย ทำเป็นเติมไหมเนี่ย
เป็นไง
อะไรเนาะ
น่ากินนะ
เราไปนอนลาว
ออกมาดูดีนู่นครับ
เหลืองสวย
โอ้ยเฮ้ยมาเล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 ยด้วยตา เออมาด้วยมาด้วยมา
สวยสีเหลืองสวย
กูได้จ้าแต่กูตูนใกล้เลยเดี๋ยว
แล้วน่ากินไหมมาเลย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 เร็ว
ตามข้าวต้มมาไปตูนใกล้เยอะเลย
ช่วยว่าแม่ไม่เรานะ
แต่นู่นกำลังทำหนักเพชรอยู่ครับ เหลืองอลามดังทอง
อันเดี๋ยวแตกเลย
ใส่ไปเลยถ้าก็ไม่เป็ด
น้ำจุ่มนะ
น้ำเป็ดบ้านเราเนี่ยน้ำเป็ดธรรมดา
น้ำเป็ดน้ำจุ่มกุ้งทอดเนี่ยนะ
เพราะว่ากุ้งทอดมันเอือนไปเนี่ย
ถึง
มันป้องของแก้มบอกกินหมากๆมันต้องตัด เอือนตัดเลี่ยน
บ้านเราน้ำเป็ดบ้านเราเนี่ยเอาเน้นเน้นเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวเข้ม
นี่เราอยู่บ้านเนื้อตึงลมปัดไปบ้านตายตึงถ้าว่าลมปัดไปนู้นตึงหอมตึงตะกุนมาตำลือเนี่ย
เรายบแต่เดี๋ยว
ย่อมนะ
ครับ หน้าวัดตั้นเลย
ก็จบเลย
ไม่โอ้เดี๋ยวพูดนี่ ไม่เตะเตะทีนี้
ครับบรรยากาศ กลางทุ่งครับ ทอดไปปล้างชิมกันไปปล้างทำกันไปปล้างครับ น้ำเป็ดยังแรกเลยถ้าง้ออยู่แค่หยิกหยิกจุ่มปล้างนะ จอบตัวนี้จุ่มตัวนั้นเลยครับง้อ หลุดนี่นาร้อยไม่แรงกินเกี่ยวกับต่างกลางวันพี่
ร้อยรอบ
สเตอร์ไม่ดีอยู่พี่นี่
ฮักมังแล้วกัน เตะที่ว่าฮักมัง
ถอดไม่ทันเลยครับ เอานี่
เป็นเติบจัง
เป็นไงพี่ ยากรอบเลยนะ ช้ำๆเลยนะ
ไม่กุ้งต่อที่มัน นี่เราทิมน้ำเป็ดไอ้เปรี้ยวๆเค็มๆหน่อย
ช้ำๆเลยนะ
มันเลยตัดกัน
กุกดอนนี่ซัดไอ้สเตอร์ดีเลยนะ เราสเตอร์มันไงยังแหละขึ้นกวนไม่รอดแล้ว
คอเรื่องนั่งกล่าวกล่าว
ไม่ต้องไปด่าเลยเนาะโป่งกุ้งก็จะไปด่าเลย มันร้อยเหรอ ไม่ ไม่เรื่อง เพราะว่าเจอแต่ร้านนั้นแป้งกุ้งจ้ามตัวดอกอย่างเงี้ย อันนี้เต็มๆกับแน่นๆแน่นๆเลย แบบสูตรมันน้อม คือร้านนั้นแปลงตอดไม่ใช่กุ้งตอดสิ
ไอ้เนี่ยกุ้งธรรมชาติเราดักเองทุกวันหาเองคือมันเป็นเราใช้แต่ไหนก็ได้ใช่ไหม มันทำให้นึกถึงไอ้รสชาติดั้งเดิมนะ รุ่นแต่แรกเลยนี่แต่แรกก็ทอดปะเนี่ยนี่